สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ คนดูร้องไห้ตามแอฟทักษอรหลังฟังความในใจของน้องปีใหม่ทำเอาคนดูน้ำตาไหลไปด้วย เมื่อช่วงหนึ่งในรายการที่นักแสดงสาวแอฟทักษอรมาเป็นแขกรับเชิญนั้น ได้เปิดคลิปของน้องปีใหม่ที่พูดถึงแม่แอฟ โดยน้องปีใหม่บอกว่าแม่ของหนูเป็นคนอ่อนโยน พูดจา พูดเพราะไม่เคยพูดคำหยาบเลยค่ะ ไม่เคยพูดเพ้อเจ้อ เป็นคนพูดสั้น ไม่ได้พูดยาวๆ คุณแม่ก็ใจดีนะคะ แต่ก็ดุบางครั้งนะคะ ถ้าปีใหม่ทำผิด คุณแม่ก็ดุ แต่จะดุสั้นๆ ก็กลัวคุณแม่เหมือนกัน แต่ก็เข้าใจเวลาคุณแม่ดุ ที่หนูประทับใจคือคุณแม่ขยันมากค่ะ เหนื่อยมาก หนูเข้าใจนะคะ คุณแม่กลับมากล่อมหนูแทนที่คุณแม่จะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดไปนอน ก็มาดูแลปีใหม่ คุณแม่เป็นคนใจดีเรียบร้อย ใจดีกับทุกคนสุภาพมากเลยค่ะ ชอบที่คุณแม่เป็นแบบนี้ ปีใหม่อยากเป็นเหมือนคุณแม่ สิ่งที่อยากบอกคุณแม่คือ หนูรักคุณแม่ที่สุดในโลก มากกว่าใครในโลกนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่คุณแม่ดูแลปีใหม่ สั่งสอนปีใหม่อย่างดี ปีใหม่ก็จะดูแลคุณแม่เหมือนกันค่ะ และก็ขอโทษที่บางครั้งหนูอาจจะเป็นเด็กดื้อ ไม่ฟังคุณแม่ แต่สัญญาจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วค่ะ ถ้าคุณแม่เหนื่อยจากการทำงานก็พักได้นะคะ หนูสัญญาหนูจะไม่ใช้เงินเยอะค่ะ รักคุณแม่มากเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ